มงต์มาตร์นะฮะเป็นย่านที่อยู่บนเนินเขานะฮะทุกคนแต่ก่อนเนี่ยเป็นหมู่บ้านของศิลปินนะฮะแล้วก็เคยเป็นที่อยู่ของปิกัสโซด้วยนะฮะ หญิงโซนนี้มันเก๋มากเลยเว้ยจะเป็นโซนที่ศิลปินเขาจะมาขายงานศิลปะกันนะฮะเป็นเหมือนตลาดนัดศิลปะนะทุกคนณตอนนี้นะครับเราก็มาถึงมหาวิหารซาเครเกอร์นะครับทุกคน ข้างในตาแตกมากยูความโดดเด่นนะฮะคืองานที่เป็นเหมือนงานศิลปะฝาผนังหรือเพดานที่เป็นงานแบบโมเสกกระจกสีที่บริเวณบานหน้าต่างอะไรเงี้ยมันมีความเป็นเอกลักษณ์มากศิลปะมันเหมือนเป็นยุคโมเดิร์นนะทุกคน
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ถ้าชอบคอนเทนต์ของเรา ช่วยส่ง Super Thanks สนับสนุนทีมงานด้วยนะครับ
Excuse me. เฮ้ยทุกคนตอนนี้ก็ลงจากเมโทรกำลังจะไปมองมาแตนะฮะสรุปแล้วมันเรียกว่ามงต์มาตร์หรือมองมาแตไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวเรา ขึ้นไปข้างบนแล้วก็ไปเดินดูเมืองกันฮะว่าโซนนี้เป็นยังไง อ่าตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่ในย่านมงต์มาตร์แล้วนะฮะทุกคนโอ้นั่นไงเมอแรงรูชทุกคนซึ่งเป็นอาคารสีแดงๆเห็นไหมโชว์เมอแรงรูชในตำนานนะทุกคน มงต์มาตร์นะฮะเป็นย่านที่อยู่บนเนินเขานะฮะทุกคนแต่ก่อนเนี่ยเป็นหมู่บ้านของศิลปินนะฮะแล้วก็เคยเป็นที่อยู่ของปิกัสโซด้วยนะฮะตรงนี้นะฮะก็จะมีเอ้ยมีลมขึ้นมาให้นักท่องเที่ยวเล่นด้วย ไม่รู้ลมมันขึ้นมาจากไหน แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเมอแรงรูชนะฮะทุกคนที่นี่รถใหญ่เยอะเนาะจะถ่ายอะไรรถใหญ่ก็บังไปหมดนะฮะ น่าดูว่าไม่รู้โชว์เท่าไหร่เนาะอยากดูจัง โซนนี้เขาก็จะมีเหมือนรถรางบริการหรอ แล้วก็จะมีเวลานะฮะบอก ก็น่าจะเป็นเหมือนรถทัวร์แหละฮะพาขี่ไปตามถนนแถวแถวมงต์มาตร์นะครับเป้าหมายของเรานะฮะคือขึ้นที่สูงนะทุกคน เดี๋ยวลองดูว่าจะไปเจออะไรกันบ้างในย่านนี้ไปเลย มีความรู้สึกเฮ้ยอยากดูเมอแรงรูทจังเลยก็เลยลอง search หาตั๋วดูนะฮะว่าตั๋วเมอแรงรูทเท่าไหร่นะอีดอกหนึ่งร้อยกว่ายูโรนะฮะก็ปาไปประมาณ สี่พัน นิดๆนะฮะทุกคนก็ดูโชว์จุกๆนะใครที่อยากซื้อประสบการณ์นะฮะของโชว์ระดับโลกเนาะที่มีตำนานยาวนานจากฝรั่งเศสเนี่ย ก็ น่ามาดูเนาะเดี๋ยวชั่งใจก่อนนะฮะว่าจะดูหรือเปล่าแต่เราก็ไม่รู้ว่าถ้าเราจองตอนนี้จะทันไหมเพราะว่าคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายในปารีสของยีนแล้วนะฮะเดี๋ยวลองเข้าไปดูในเว็บไซต์เขาก่อนมันจองแล้วมันว่างหรือเปล่าถ้ามันไม่ว่างก็ชวดไปแต่ถ้าว่างก็ขอคิดอีกทีนะฮะเพราะแพงอยู่จ้า ก็ดูบรรยากาศทั่วไปของย่านที่เรียกว่ามองมาดนะฮะทุกคน นักท่องเที่ยวก็เยอะอยู่เด้อโซนนี้น่าจะเป็นย่านดังแหละ แต่นี่ยังไม่เห็นที่สูงที่เราจะขึ้นไปดูวิหารดูโบสถ์ที่เป็นทรงหลังคาโดมเลยฮะมันจะต้องเหมือนไต่ขึ้นเขาไปอีกทีนึงอ่ะตอนนี้ว่าจะไปหาอะไรกินก่อนแล้วก็ค่อยๆเดินไต่ขึ้นเขานะฮะไปดูโบสถ์ดูวิหารกัน ก็เพิ่งหาอะไรกินเสร็จนะฮะทุกคนเมื่อกี้นี้ก็ระหว่างกินเราก็เข้าไปดูเว็บไซต์นะฮะของ Moulin Rouge นะฮะวันนี้ ตั๋วเต็มจ้า ก็ตั๋วราคาตามที่เห็นใน Google เลยก็คือหนึ่งร้อยสิบสามยูโรนะฮะสามารถดื่มไวน์กับดื่ม soft drink ได้ไม่อั้นนะฮะส่วนอาหารก็อาจจะต้องสั่งเอาอะไรเงี้ยครับผมตอนนี้ก็กำลังค่อยๆไต่เดินไปตามทางเพื่อที่จะไปสุสานมงมาดแล้วก็น่าจะเป็นโบสถ์เลยสักอย่างนะฮะที่สูงเป็นทรงโดมนะฮะน่าจะเป็นโบสถ์แล้วก็เป็นสถานที่ที่เรามาปารีสวันแรกๆเนาะแล้วเราก็ขึ้นไปไอเฟลแล้วเราก็ชี้ไงว่าเราอยากไปที่นี่จังมันคือที่ไหนที่มันเป็นพื้นที่สูงแบบตระหง่านมาจากไอเฟลเลยอ่ะก็คือที่นี่แหละมองมาดนะฮะแต่ตอนนี้ที่เรากำลังเดินผ่านก็มีแต่กลุ่มของพวกร้านอาหารนะฮะแล้วก็แหล่งช้อปปิ้งแต่ว่าพื้นที่มันก็เดินสูงขึ้นไปเรื่อยๆโดยที่ยังไม่เห็นวี่แววของสถานที่ที่เราคาดหวังแต่อย่างใดถ้ามันสูงขนาดนั้นมันต้องเห็นยอดเนาะ เด่ขึ้นมาให้เห็นแล้วอะ ระหว่างเดินบนสะพานนะฮะ มองทะลุลงไปก็เจอสุสานอยู่ สุสานใหญ่เหมือนกันเนาะทุกคน แล้วสุสานสวยด้วยอะดูดิ มีนักท่องเที่ยวเขาเข้าไปด้วย เออมีทัวร์สุสานกันด้วยเนาะ เดี๋ยวเราจะไปที่จุดสูงสุดกันก่อนนะฮะแล้วถ้าเรามีเวลาเราจะมาทัวร์สุสานกันเด้อ เมื่อกี้นะฮะได้ลองแวะถามคนท้องถิ่นสองคนเขาบอกว่าทางที่เราไต่มาเนี่ยถูกแล้วเว้ยตรงไปถึงแยกนี้แล้วก็เลี้ยวขวาก็จะเจอเลยฮะไอ้ Google ไม่ได้มั่วนะมึง Google แอบดีอยู่นะ ก็ดีนะฮะเราเจอคนฝรั่งเศสบางคนที่เป็นวัยรุ่นเขาก็จะน่ารักหน่อยเนาะแต่เรามีคนรู้สึกว่า เวลาเจอคนท้องถิ่นที่นี่บางคนก็หน้าบึ้งบึ้งตึง service ไม่ค่อยดีนะฮะตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆก็มีประทับใจบ้างมีไม่ประทับใจบ่อยนะฮะที่นี่ซึ่งเพื่อนๆหลายๆคนก็เตือนมานะฮะว่านี่แหละฝรั่งเศส แล้วจะเจอบางคนก็แบบว่าชักสีหน้าใส่ก็ไม่รู้ว่ากูไปทำอะไรให้มึงหรือเปล่าไม่รู้จะชักสีหน้าใส่ทำไมแต่มันก็คือสีสันของการท่องเที่ยวฮะเจอดีบ้างเจอร้ายบ้างก็สนุกสนานกันไปเนาะ นางบอกว่ามาถึงแยกนี้แล้วก็เลี้ยวขวา มันคือตรงนี้เหรอ ลองขึ้นไปดู เพราะมันก็จะเป็นจุดที่สูงมากนะฮะทุกคน เพราะมันจะแบบต้องไต่บันไดขึ้นไปน่าจะใช่แหละ เพราะตอนแรกมันก็เป็นเพียงเนินเรียบๆนะฮะ แต่ถ้าไต่ขึ้นไปมันก็จะเจอที่สูง ก็อาคารบ้านเรือนก็สวยดีนะ เดินผ่านมาเจออะไรบ้าง หลังจากเดินขึ้นมา มันก็สูงระดับหนึ่งแล้วแหละ แต่ไปยังไงต่อหญิง ก็ลองไล่ระดับไปนะฮะ เดินตามน้องสามคนนี้แบกเป้ไปครับทุกคน น้องน่าจะไปที่เดียวกับพี่นั่นแหละ หญิง เราว่าเรามาถูกทางแล้วแหละ เพราะว่านักท่องเที่ยวเดินขึ้นไปเพียบเลย แล้วก็เป็นเส้นทางเดียวแหละที่พุ่งขึ้นไปแล้วก็ขึ้นไปที่สูงนะฮะ ค่อยๆไต่ขึ้นไต่ขึ้นนะฮะ บ้านข้างๆนี้ก็สวยเนาะ คลีนดีดูแบบดูคิ้วดูบัวนะฮะ ไม่ค่อยเยอะ สะอาดสะอ้านตาดูเป็นยุคใหม่ดี เหมือนกับด้านนี้ ก็จะไม่ได้มี detail เยอะนะฮะ เริ่มดูมินิมอลขึ้นนะฮะ ค่อยๆไต่ขึ้นที่สูงกันไปเรื่อยๆนะฮะ แต่ด้วยความว่าเขาอยู่ในพื้นที่ที่แบบมีแต่ตึกสูงด้วยแหละ เลยมองไม่เห็นยอดตัวอาคารที่มีหลังคาเป็นทรงโดม เลยทำให้เราไม่ค่อยเห็นนะฮะว่าตำแหน่งของเขาอยู่ไหน เราก็เลยต้องอาศัย Google Map ในการพาขึ้นไป แล้วก็ถามคนระหว่างทางนะเพื่อความแน่ใจ เพราะว่าจากประสบการณ์นี้เบ้ากับ Google Map หลายรอบมากนะฮะ ก็ต้องเช็คกับคนในท้องถิ่นอีกทีหนึ่ง หญิงระหว่างเดินขึ้นไปนะฮะ มันก็มีอะไรให้ดูตรงนี้ เนี่ยประติมากรรมข้างๆนะฮะ ที่ออกมาจากผนังนะทุกคน และนักท่องเที่ยวก็มาถ่ายรูปกัน น่ารักดีอะ จากที่เราไปเที่ยวยุโรปหลายประเทศแล้วนะครับ เราก็จะต้องเดินแต่ที่สูงทุกที่เลยนะทุกคน แต่ทุกที่สูงก็จะมีแบบมีบ้านเรือนสวยๆให้เดินดู แล้วก็ถนนน่ารักน่ารักให้เดินเที่ยวนะฮะทุกคน ซึ่งเอาเข้าจริงๆนะความเป็นเนินนี่แหละเนาะถึงเป็นเสน่ห์ของพวกบ้านเรือนต่างๆ มีเมืองไหนที่เราไปแล้วไม่มีเนินบ้าง ปีนเนินทุกที่ ปีนเขาทุกที่จ้า มาเที่ยวก็ต้องมีสีสันนะฮะ เออ นี่เราเดินมาโผล่ย่านนี้แล้วนักท่องเที่ยวเยอะแล้วอะเริ่มแน่นเริ่มคึกคักแล้วนะฮะทุกคน แต่เขาเหมือนกับมาจากถนนคนละด้านนะฮะ เพราะบางคนก็ไต่มาจากด้านนี้เห็นไหมคนละฝั่งกับเรา เขามีถนนเข้าหลายทาง แล้วก็มารวมกันที่นี่ นั่นไงเห็นยอดแล้วเห็นไหมทุกคน เห็นยอดโดมแล้ว ส่วนนี้ก็จะมีของที่ระลึกเยอะเลยนะฮะ ทันนะเพื่อนเกาหลีบอกว่ายีนเธอยังไม่ต้องซื้อหรอก เธอมาหาซื้ออยู่นี่ละเต็มเลยอหลีสู อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะฮะ ระหว่างถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอนะทุกคนก็ต้องระวังรถด้วยเนาะ เพราะว่าระหว่างทางก็จะมีร้านอาหารนะฮะ มีร้านขายของที่ระลึกเพียบเลย อ๋อ อันนี้เป็น art gallery นะทุกคน ก็จะมีถอยออกมาดูแล้วเป็นหน้าผู้หญิงสวยจังเลย เพราะตอนแรกเราดูใกล้ๆก็จะเป็นคนเล็กๆๆๆหลายคนนะฮะ พอถอยออกมาดูถึงเป็นหน้าผู้หญิงดูสิ เออ เจ๋งดีว่ะ นามัสเตจ้า ทำไมน่ามาจังเลยอ่ะ มีแต่งานเจ๋งๆเธอ ไม่แน่นะ เดี๋ยวขึ้นไปเที่ยวอาจจะแวะ เดี๋ยวลองเข้าไปถามเขาก่อน
A few moments later.
หญิงเมื่อกี้เดินเข้าไปถามแล้วฮะ ที่นี่เนาะเป็นแกลเลอรี่ฟรีนะฮะ สามารถเข้าไปชมได้ เฮ้ยเจ๋งมาก เมื่อกี้เดินเข้าไปถามเขาบอกฟรีดูได้เลย ด้านข้างก็จะเป็นร้านขายของที่ระลึกเนาะ แล้วก็จะมีร้านขายเบเกอรี่ ตรงนี้ก็จะมีรูปภาพขายเต็มไปหมดเลยทุกคน ถนนนี้สวยจัง ยิ่งแคบยิ่งสวยเข้าไปเรื่อยๆนะฮะ วันนี้นักท่องเที่ยวก็เพียบเลย
ถ้าให้นึกถึงย่านศิลปะที่มีศิลปินเทพๆรวมตัวกันจนกลายเป็นชุมชนที่คนรักงานอาร์ตต้องมาเช็คอินให้ได้ยีนขอยกให้ที่นี่เลยครับ มงต์มาตร์แหล่งรวมอาร์ติสต์ชั้นครูที่ตั้งอยู่บนเนินเขาสูงทางตอนเหนือของกรุงปารีสครับ มงต์มาตร์มีชื่อเสียงโด่งดังมานานหลายศตวรรษในอดีตเคยเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่ห่างไกลจากตัวเมืองปารีสและเริ่มมีศิลปินหลายคนย้ายมาอาศัยอยู่ที่นี่ในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า ครับ เนื่องจากค่าครองชีพที่ถูกกว่าและบรรยากาศที่เงียบสงบเป็นอิสระเหมาะแก่การสร้างสรรค์ผลงานศิลปะทั้งยังมีศิลปินอาศัยอยู่รวมกันเป็นจำนวนมากทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และสร้างแรงบันดาลใจซึ่งกันและกันครับจากนั้นเป็นต้นมามงมาดจึงกลายเป็นศูนย์กลางของวงการศิลปะอย่างรวดเร็วเคยมีศิลปินชื่อดังพำนักและรังสรรค์ผลงานชิ้นเอกที่นี่อาทิปีแอร์ออกุสเรนัว วินเซนต์แวนโกซูซานวาลาดง อาเมเดโอ โมดิเกลยานี และโมริส อูทริโยครับ ในย่านมงต์มาตร์มีสถาปัตยกรรมที่หลากหลายให้พบเห็นตลอดทางเดินขึ้นเนินเขาตั้งแต่บ้านเรือนแบบดั้งเดิมที่มีหลังคาทรงแหลมไปจนถึงอาคารสมัยใหม่ที่ผสมผสานกลิ่นอายของศิลปะเข้าไปครับแต่สถาปัตยกรรมที่โดดเด่นที่สุดต้องยกให้มหาวิหารซาเครเกอร์หรือมหาวิหารพระหฤทัยศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของย่านมงต์มาตร์และเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คดังของกรุงปารีสครับชุมชนรอบๆมงมาดมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว มีสีสันและบรรยากาศที่โรแมนติก ผู้คนส่วนใหญ่ที่อาศัยอยู่ที่นี่ มีความรักในศิลปะและวัฒนธรรมมากๆครับ บนถนนสายเล็กๆ เราจะพบกับร้านขายของที่ระลึก ร้านอาหารบรรยากาศดี และคาเฟ่เก๋ๆมากมาย ทั้งยังมีภาพยนตร์หลายเรื่องที่เจาะจงเลือกมงต์มาตร์เป็นสถานที่ถ่ายทำ ได้แก่ Emily Midnight in Paris Moulin Rouge Coco Before Chanel La Vie en Rose และ French Kiss ครับ เพื่อนๆสามารถใช้เวลาได้ทั้งวันทั้งคืนในย่านมงต์มาตร์เพราะมีกิจกรรมให้ทำมากมายทั้งการเดินเล่นที่ Place du Tertre จัตุรัสศิลปินที่มาวาดภาพเหมือนให้ชมกันสดๆ และเตร็ดเตร่ตามตรอกซอกซอยที่เต็มไปด้วยร้านค้า ร้านอาหาร และคาเฟ่เก๋ๆ หรือจะปล่อยใจให้ชิล ดื่มด่ำงานอาร์ตที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะมงต์มาตร์สงบจิตสงบใจในสุสานศิลปินและนักประพันธ์ชื่อดัง แม้กระทั่งนั่งรถรางสุดคลาสสิกชมวิถีชีวิตและวิวเมืองปารีสก็เพลินสุดๆเลยล่ะครับ พอพลบค่ำก็ถึงเวลา entertain ทานดินเนอร์ จิบไวน์และชมโชว์สุดอลังการที่เมอแรงรูชโรงละครคาบาเร่ชื่อดังระดับโลก ของดีของเด็ดเมืองฝรั่งเศสครับ หากเพื่อนๆกำลังวางแผนเที่ยวปารีส ยีนแนะนำให้ปักหมุดย่านมงต์มาตร์เป็นหนึ่งใน top list ที่ต้องมาเยือนให้ได้นะครับ เพราะยีนมั่นใจได้เลยว่าเสน่ห์ล้นเหลือของที่นี่จะทำให้เพื่อนๆอิ่มอกอิ่มใจ สัมผัสได้ถึงความงดงามตามแบบฉบับปารีเซียงแน่นอนครับ
หญิงโซนนี้มันเก๋มากเลยเว้ยจะเป็นโซนที่ศิลปินเขาจะมาขายงานศิลปะกันนะฮะเป็นเหมือนตลาดนัดศิลปะนะทุกคนเต็มแยกนี้เลยนะฮะแต่ละคนก็จะมาวาดรูปสดนะฮะตามพื้นที่ใต้ต้นไม้เนี่ยทุกคนเออมันเจ๋งดีอ่ะใครอยากวาด portrait อะไรก็บอกเขาได้เลยอะไรเงี้ยฮะเจ๋งดีเนาะศิลปินก็ได้โชว์ฝีมือแล้วก็ได้ทำงานด้วย แต่วันนี้คนแน่นมากนะฮะ ก็ต้องระวังกระเป๋าของตัวเองแล้ว ไม่งั้นจะโดน grab ได้ง่ายๆนะฮะหญิง นี่ยังวนเวียนอยู่แถวนี้นะ ยังออกจากที่นี่ไม่ได้จริงๆ เธอมันสนุกมากนะฮะ แล้วคือเขาก็มีการขายผลงานศิลปะกันแบบสนุกสนานเชียว มีคนให้วาดรูปเต็มไปหมดเลยอะ มีแต่งานเจ๋งๆอะ สมกับที่เขาบอกเนาะโปรยหัวไปว่าที่นี่เป็นหมู่บ้านศิลปิน ตอนแรกก็คิดว่าเออจะเป็นหมู่บ้านศิลปินเหมือนยุคก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วสมัยนี้คงไม่มีอะไรแล้วไม่จ้า ศิลปินยังอยู่นี่เพียบเลยฮะแต่ไม่รู้ว่าเป็นตลาดที่แบบว่าศิลปินมารวมตัวกันหรือว่าศิลปินพักอยู่ที่นี่ก็ไม่รู้นะฮะ แต่เอารวมๆก็คืองานอาร์ตเพียบอะทุกคนแล้วแบบอาร์ตที่จับต้องได้ด้วยสามารถจ้างวาดได้อะไรเงี้ยค่ะณตอนนี้นะครับเราก็มาถึง วิหารอะไรสักอย่างนะทุกคน ไม่รู้ต้องมี ticket เข้าหรือเปล่านะ แต่เก๋ตรงไหนรู้ไหมเก๋ต้องมีน้ำแข็งใสอยู่ด้านหน้านี่แหละทุกคน เจ๋งดี ตอนนี้ก็ออกมาจากโบสถ์แล้วนะฮะ โบสถ์แห่งนี้ก็น่าจะเป็นโบสถ์ที่อยู่ในยุคกลางนะฮะทุกคน เพราะว่าลักษณะของสิ่งก่อสร้างก็จะก่อด้วยอิฐหรือหินก้อนใหญ่นะฮะทุกคน ก็น่าจะอยู่ในยุคกลางเป็นสไตล์โกธิกนะฮะ เป็นนิกายแคทอลิก เท่าที่ดูในข้อมูลใน Google เนาะ เป็นโบสถ์เก่าแก่นะฮะที่อยู่ย่านมองมาดนะฮะ ตอนนี้เราพยายามหาทางที่จะไปตรง สถาปัตยกรรมที่เป็นโดมทรงสูงอยู่นะฮะ เพราะว่ายังหาทางเข้าไม่ได้เนาะ นี่ไงอยู่รถรางที่เราเจอจากข้างล่างนะฮะ เขาก็พานักท่องเที่ยวขึ้นมาถึงบนนี้ ดูดิ อ๋อมีรถบัสด้วย แต่สีสันอยู่ที่การเดินนะฮะทุกคนอย่ายอมแพ้นะฮะ เดินนอกจากจะได้ดูอะไรข้างทางเนาะสังเกตอะไรแบบละเอียดละออแล้วก็ประหยัดด้วยจ้า ฉะนั้นนะฮะเดินน่าจะเป็นทางออกที่น่าสนใจนะฮะสำหรับคนงบน้อยอย่างยีนนะฮะ เธอดูนี่อาคารตรงนี้ก็สวยดีเนาะสถาปัตยกรรม ไม่รู้ว่าตรงนี้เป็นอะไรอ่ะ ลองเช็คข้อมูลใน Google ก่อน ว่าเป็นวิหารหรือเป็นปราสาทหรือเป็น อะไรกันแน่ สวยจัง ตอนนี้นะฮะเรากำลังต่อแถวนะฮะเข้าไปดูมหาวิหารนะฮะซึ่งอีนี้มาตอนแรกก็ไม่ได้วางแผนว่าจะได้เข้าหรอกครับอ่าเห็นเขาต่อแถวเข้าเราก็เลยมีความรู้สึกเอ้ยต่อด้วยดีกว่าทั้งๆที่ไม่รู้ว่าเราจะเข้ามาทำอะไรนะฮะเราก็แค่ต่อแถวเพราะกลัวเสียสิทธิ์กลัวเสียเวลาเราก็เลยต่อแถวเข้ามากับเขาเฉยเลยแล้วก็ได้เข้ามาแล้วฮะนี่ตอนนี้กำลังเปิดโพยบรรยายนะฮะ
มหาวิหารซาเครเกอร์ตั้งอยู่บนเนินเขาณจุดสูงสุดของย่านมงมาตรสร้างขึ้นจากหินทรายขาวด้วยสถาปัตยกรรมโรมันไบแซนไทน์มีโดมสีขาวบริสุทธิ์ที่โดดเด่นดูสะอาดตาและสง่างามจนได้รับการขนานนามว่ามงกุฎเพชรแห่งปารีสครับมหาวิหารแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า เพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณพระเจ้าหลังจากที่ฝรั่งเศสสามารถเอาชนะสงครามฝรั่งเศสปรัสเซียได้สำเร็จภายในมหาวิหารมีภาพโมเสกขนาดใหญ่บรรจงแต่งแต้มอย่างวิจิตรการตาบอกเล่าเรื่องราวของคริสตจักรและพระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวแคทอลิกครับบริเวณหน้ามหาวิหารซาเครเกอร์เป็นจุดสูงสุดที่สามารถชมวิวหอไอเฟลและทัศนียภาพของกรุงปารีสได้อย่างงดงามทั้งยังมีตำนานเล่าขานว่าหากใครเดินขึ้นบันไดของมหาวิหาร สองร้อยยี่สิบสอง ขั้นดันด้นไต่ไปจนถึงยอดด้วยความตั้งใจจริงพรที่ขอไว้ก็จะสมดั่งใจหวังครับ
จบการบรรยายสั้นๆไว้แค่นี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันเลยไปเลยจ้า ว้าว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  หญิง ตอนนี้ออกมาจากมหาวิหารแล้วนะฮะ ข้างในตาแตกมากยู ความโดดเด่นนะฮะ คืองานที่เป็นเหมือนงานศิลปะฝาผนังหรือเพดานที่เป็นงานแบบโมเสกเหมือนที่เราเห็นที่เวนิส สิ่งที่เป็นชื่อดังของเขาก็คือกระจกสีที่บริเวณบานหน้าต่างอะไรอย่างเงี้ย มันมีความเป็นเอกลักษณ์มาก ศิลปะมันเหมือนเป็นยุคโมเดิร์นนะทุกคน เห็นแล้วก็รู้สึกดีนะที่ได้มาเห็น เพราะว่าไม่เคยเห็นงานที่แตกต่างแบบนี้นะฮะ ตอนนี้เราก็เดินเล่นเสร็จจากในโบสถ์แล้วเดี๋ยวเราไปเดินชมวิวกันข้างนอกนะฮะทุกคน เนี่ยฮะ ออกมาจากรั้ววิหารแล้ว ก็จะมีความโรแมนติกนิดนึง เพราะว่าคุณลุง เล่นไวโอลีน ด้วย ตอนนี้เราก็พามาถึงจุดชมวิวนะฮะ ที่ยอดฮิตของที่นี่อยู่บนเนินเขามองมาดนะฮะทุกคน วิหารนี้นะตั้งอยู่บนเนินเขาที่สูงที่สุดของปารีสนะฮะ ถือว่าเป็นหัวใจของปารีสเลยมหาวิหารนี้นะก็สามารถมองเห็นวิวปารีสได้ทั้งหมดเลย สวยไหมล่ะ ตรงนี้ก็จะมีรถนะฮะทุกคน น่ารักอ่ะ ทำไมฉันไม่นั่งอันนั้นขึ้นมาวะ คนมาถ่ายรูปเพียบเลยเธอ นี่เห็นมหาวิหารด้านหลังไหมสวยมากทุกคน สีขาวอร่ามเลยอ่ะ ขาวจั๊วะเลย แล้วเราก็ค่อยๆลงบันไดมานะฮะ มาเจอคนกำลังถ่ายรูปอีกชั้นหนึ่งเนาะ เขาก็จะมีเป็น step step ทุกคน เดี๋ยวเราลองไป step ล่างอีกทีหนึ่งนะฮะ ยาวไปยาวไป ชมวิวยาวไปนะฮะ วันนี้แดดดีเลยฟ้าโปร่ง เห็นวิวกันชัดเจน นี่ก็มีคนมาพร้อมกับลำโพงบลูทูธเนาะ เสร็จจากขั้นบันไดชมวิวนะฮะ เราก็จะเดินไล่ step ลงไปเรื่อยๆนะฮะทุกคน เพราะว่าเขาจะมีสวนสาธารณะกับน้ำพุข้างล่าง ก็สามารถเดินเที่ยวลงไปจนถึงข้างล่างได้นะฮะ ดีเนาะที่นี่ทำ park ได้น่านั่งดีนะฮะทุกคน มันทำให้การท่องเที่ยวสนุกเนาะเวลาเขาทำ park น่านั่งให้คนได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะฮะ บางคนก็มานั่งเล่นนอนเล่นปิกนิกอะไรอย่างเงี้ยฮะ ไม่ใช่มาเที่ยวแล้วก็กลับ แล้วก็มีจุดให้ชมสวนหลายจุด ก็จะเป็น step เดินลงไปเรื่อยๆ คนก็มาขายของกันเยอะแยะฮะ ขายของที่ระลึกขายกระเป๋าแบรนด์เนมนะฮะจริงปลอมไม่รู้ เมื่อกี้อยู่ด้านบนยินไม่เห็นเนาะ ด้านล่างมันจะเป็นน้ำพุว่ะ ด้านล่างจะเป็นน้ำพุเนาะ สวยเชียว แล้วก็จะเป็นสวนสำหรับนั่งเล่นนะฮะ ตอนนี้ก็หกโมงกว่าแล้วนะฮะหกโมงเย็นทุกคนสนุกมากอะมามองมาแต่นะฮะไม่คิดว่ามันจะมีอะไรให้ดูเยอะขนาดนี้นะตอนแรกคิดว่าเออมาที่สูงแล้วก็มาถ่ายรูปเฉยๆแต่ว่าโบสถ์ข้างในก็อลังการนะฮะแล้วก็ชอบตรงที่เป็นชุมชนศิลปินที่เขาวาดรูปกันอะทุกคนมันเจ๋งมากนะฮะตอนนี้ก็เดินอยู่ในสวนแล้วก็กำลังจะค่อยๆลดระดับความสูงลงสู่ชั้นล่างฮะเดี๋ยวเราจะไปสำรวจว่ามีอะไรให้เที่ยวข้างล่างอีกแล้วก็อาจจะวางแผนขึ้นรถเมโทรนะฮะกลับไปที่พักนะฮะทุกคน เพราะว่าวันนี้หน้าไหม้แล้วจ้ะอยู่แดดแรงฟ้าใสก็จริงนะฮะฟิลเลอร์เนี่ยจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่าจะเหลืออยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วฮะเดี๋ยวเรามาล่ำลากันที่นี่นะฮะกับมองมาแต่และมหาวิหารจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวขึ้นด้านล่างนี้ให้นะฮะทุกคนบายเธอเมื่อกี้กำลังจะจบคลิปนะฮะขอเมาส์ต่ออีกนิดนึงเมื่อกี้เจอพวกสแกมเมอร์นะฮะทุกคนที่เขามาพยายามที่จะเอาเหมือนได้มาผูกแขนอะไรเงี้ยฮะแล้วเขาก็จะเรียกเงินเนาะตอนแรกเราก็แบบเฮ้ยไม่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 เอามีจับไม้จับมือดึงด้วยเว้ยเฮ้ยใครที่มาเที่ยวมองมาแต่นะฮะก็ต้องระวังเพราะว่าบางทีเนี่ยอาจจะเสียทรัพย์ได้ง่ายๆนะทุกคนคือถ้าสมมติเราปฏิเสธแล้วเขาถอยยังพอว่าอันนี้มีดึงแข้งดึงขาดึงแขนนะฮะเพื่อที่จะผูกเอาเงินให้ได้ตอนแรกจะจบคลิปแล้วก็ต้องเมาจ้ะแต่สุดท้ายก็เมาแค่นี้แหละไปอีกรอบ bye
Pack my bag, c'est le moment. It's the moment. A passport and a cœur content. Dancing through the station halls, hear the train, le monde m'appelle. Oh, the world feels like a carousel. Chaque endroit une histoire à tell. Let's go, allons-y. Under the Parisian sky, feel the breeze, La liberté, the sun in your eyes. On the streets, les chansons take flight. Every step's une aventure. The night.